สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับผม ที่หลายคนสงสัยว่าหนูมันเข้าไปห้องโดยสารรถยนต์ได้ยังไง หนูมันเข้าไปในตู้แอร์รถยนต์ของเราได้ได้อย่างไร หรือเวลาขับรถผ่านไปข้างทางเขามีการจุดไฟเผาทุ่งนา เผาหญ้า หรือขับรถไปบริเวณที่ท่อระบายน้ำบริเวณมีฝาปิดท่อระบายน้ำมีกลิ่นกลิ่นน้ำเสียเข้าไปห้องโดยสารได้ยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับผม นี่เป็นตัวอย่างของ Toyota Revo และ Toyota Fortuner นะครับผม ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประตูลม ประตูลมแอร์ครับผม ประตูลมแอร์จะมีลมหมุนเวียนภายในห้องโดยสาร และลมอากาศภายนอก มีสองอากาศครับ อากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสาร และอากาศจากภายนอก ตอนนี้เราสตาร์ทรถเปิดแอร์ แล้วก็เลือกเลือกโหมดอากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสาร ที่เป็นสวิตช์ตัวลูกศรตัวลูกศรเหมือนยูเทิร์นนะครับ คือเลือกเอาอากาศหมุนเวียนไปห้องโดยสาร โดยอากาศจะถูกดูดด้วยพัดลมแอร์ครับผมเนี่ยตัวสีขาวครับที่กำลังหมุนอยู่นะครับ คือพัดลมแอร์ พัดลมแอร์จะดูดเอาอากาศภายภายในห้องโดยสารมาหมุนเวียน หมุนเวียนทำความเย็นนะครับ โดยเอาอากาศภายในห้องโดยสารหมุนเวียนมาตามตะแกรงรูตะแกรงนี้ครับผม เอาหมุนเวียนตามรูตะแกรงมาผ่านกรองแอร์ นี่ครับรูตะแกรงตัวนี้เป็นรูตะแกรงของทางให้ลมภายในห้องโดยสารเป็นทางลมเข้าครับ ลมเข้ามาผ่านกรองแอร์ แล้วพัดลมก็จะดึงอากาศไปผ่านคอยล์เย็น ผ่านคอยล์เย็นตำแหน่งนี้ครับผม เมื่อลมผ่านคอยล์เย็นปุ๊บลมก็จะถูกส่งมาตามท่อท่อเป่าลมเป่าท่อเป่าลมบริเวณคอนโซลหน้านะครับ ที่เป่าลมมาเป็นลมเย็นลมลมร้อน Toyota Fortuner และ Toyota Revo Air Auto มันจะมีลมลมเย็นและลมร้อนครับผม เอาเรามาทำความรู้จักกันครับผม ที่เรียกว่าประตูลม ประตูลมหมุนเวียนภายในหรือประตูลมอากาศภายนอก คือตัวนี้ครับผม เป็นประตูลมเลือกว่าจะให้อากาศหมุนเวียนภายใน หรือจะให้อากาศภายนอกเข้ามาในตู้แอร์ครับ ในระบบ Air Auto ของ Toyota Revo และ Fortuner และ Air Auto ของรถยนต์ทุกรุ่น เมื่อดับเครื่องยนต์ปิดประตูรถแล้วเราเดินเดินเข้าไปในบ้าน มาดูกันครับว่าประตูลมของ Air Auto มันจะทำงานยังไงครับ เมื่อเราดับเครื่องยนต์ปิดประตูและเดินเข้าบ้านครับ รอดูนะครับ ปึ๊บนี่ครับประตูลมมันจะปิด ปิด ตะแกรงรูตะแกรงอากาศหมุนเวียนภายในทันทีครับนี่ครับคือทางเข้าของลม อากาศหมุนเวียนภายในครับ ข้างล่างนั่นคือช่องช่องช่องกรองแอร์นะครับเดี๋ยวจะมีฝาปิดอีก มันจะปิด ช่องลมเข้าของอากาศหมุนเวียนภายในแต่จะเปิด ลมภายนอกเข้ามาครับนี่คือลมภายนอกที่เป็นตะแกรงครับอันนั้นคือตะแกรงกันหนูนะครับตะแกรงกันหนูมีมีมาจากโรงงานครับผม ที่ระบบแอร์ออโต้ มันเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาในห้องในในตู้แอร์เนื่องจากว่า มันต้องการให้อากาศ จากภายนอกเข้ามาระบาย ความชื้นในตู้แอร์เพื่อป้องกันไม่ให้ ตู้แอร์มีกลิ่นอับกลิ่นอับชื้นกลิ่นเหม็นอับนะครับคือให้อากาศภายนอก มันเข้ามาไประบายความชื้นในตู้แอร์แต่เมื่อแอร์ออโต้มันเปิดเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาในตู้แอร์โดยอัตโนมัติสิ่งที่ตามมาคือหนูครับผมหนูมันจะเข้ามาตรง ตรงช่อง อากาศภายนอกนั่นครับตรงตะแกรงนั่นครับแต่วิศวกรเขาคำนึงถึงว่า แอร์ออโต้เมื่อประตูลมมันเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาหนูหนูมันจะตามเข้ามาวิศวกรเขาก็เลยออกแบบให้มีตะแกรงกันหนูครับผม มีมานะครับมีตะแกรงกันหนูมาจากโรงงานครับผมหลายคนสงสัยว่าทำไมโรงงานไม่ ไม่ติดตะแกรงกันหนูมาให้มีหนูเข้ารถ มีติดตั้งมานะครับมีตะแกรงตะแกรงกันหนูติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแล้วมาดูครับว่า หนูมันเข้ามาบริเวณไหนครับผม บริเวณนี้ครับผมจะอยู่ถ้าหันหน้าเข้ารถจะอยู่ฝั่งขวามือรถครับผม แต่ถ้าอยู่ในห้องโดยสารจะอยู่ฝั่งคนนั่งหน้าซ้ายครับหนูจะเข้าบริเวณนี้ หลายคนเขาก็สงสัยว่าเขาคิดว่า โรงงานไม่ติดตะแกรงกันหนูมาให้ คิดว่าโรงงานไม่ติดตะแกรงกันหนูมาให้ครับบริเวณนี้ครับคือจำไว้นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ คือจมูกลมอากาศจมูกอากาศครับผมจมูก รูอากาศภายนอกที่จะเข้าไปในห้องโดยสารที่จะเข้าไปในตู้แอร์ครับคือรูตรงนี้ครับรูอากาศ มันจะอยู่ บริเวณ แผงจิ้งหรีดถ้าหันหน้าเข้ารถก็อยู่ฝั่งขวามือครับเป็นรูอากาศ รูอากาศภายนอกเข้าไปในตู้แอร์ครับ หลายคนเขาก็สงสัยว่าโรงงานไม่ติดตั้งตะแกรงกันหนูไว้ให้ เขากลัวหนูเข้าไปตรงรูนี่ครับ เขากลัวหนูเข้าไปตรงรูนี้ เนี่ยครับรูตรงนี้ครับจริงโรงงานติดตั้งมาให้นะครับนี่คือตะแกรงกันหนูครับ ตะแกรงกันหนู โรงงานติดตั้งมาให้ครับแต่เป็นตะแกรงพลาสติกครับผมก็อย่างว่านะครับตะแกรงพลาสติกถ้าหนูเข้าไปบ่อยๆเข้ามันก็แทะไปทุกวันทุกวันแทะเอาตะแกรงก็ชำรุดเสียหายหนูมันก็สามารถเข้าไปในตู้แอร์ได้เหมือนเดิมครับผม หลายคนเขาจึง อาจจะไม่รู้ว่ามีตะแกรง เขาก็ไปซื้อฝาปิดมาติดตั้งเองครับผมนี่ครับติดตั้งบริเวณรูจมูกอากาศภายนอกครับ อาจจะไม่รู้ว่ามีตะแกรงมาแล้วก็เลยซื้อมาติดตั้งเพิ่มติดตั้งเพิ่มก็ดีครับไม่เสียหายครับถ้ามีเงิน มีเงินเราดูแลรักษารถก็ซื้อติดตั้งเพิ่มได้ครับถ้าไม่ติดตั้ง ก็ได้ครับไม่ติดตั้งเพิ่มก็ได้ครับเพราะว่ามันมีตะแกรง กันหนูมาจากโรงงานแล้วครับผมรถรุ่นใหม่ๆทุกยี่ห้อครับส่วนมากจะมีตะแกรงโดยเฉพาะ รถรุ่นที่เป็นแอร์ออโต้จะมีตะแกรงกันหนูมาให้มาให้ครับผมนี่ครับตะแกรงกันหนูตัวนี้ มันจะติด ติดตะแกรงกันหนูมันจะถูกปั๊มนี่คือคอยล์เย็นครับ ลมที่ลมแอร์พัดลมแอร์ดูดมามาผ่านคอยล์เย็นตรงนี้ครับเราจะส่งออกไปที่ท่อเป่าลม ท่อเป่าลมแอร์ตรงคอนโซลหน้าครับ ตรงนี้จะเป็นรูครับผมถอดมาให้เห็นจะๆครับ เป็นรู รูอากาศภายนอกครับที่ไปเชื่อมต่อกับห้องเครื่องนะครับ ที่เขาซื้อ ไอ้แผ่นกันหนูมาติดตรงห้องเครื่องนะครับนี่ครับคือรูมันเชื่อมต่อกันครับผม มันเชื่อมต่อกันครับเป็นรูเดียวกันครับผม นี่ครับตะแกรงกันหนูที่ติดมาจากโรงงานครับถอดมาให้ดูเห็นจะๆครับไอตัวฟองน้ำนี่มันจะไป ไอแนบนิดสนิทกับไอรูรูอากาศนะครับ มันจะแนบชิดสนิทกับรูอากาศเรามาดูเป็นของ Toyota Revo ครับ Toyota Revo เป็นแอร์ แอร์ manual แอร์ธรรมดาครับมีมีมาเหมือนกันนะครับนี่ ของ Toyota Revo แอร์ manual แอร์ธรรมดามีตะแกรงกันหนูมาเหมือนกันครับผม มีตะแกรงกันหนูมาเหมือนกันครับเป็นตะแกรงพลาสติก มาไขข้อสงสัยกันครับหลายคนก็สงสัยว่าทำไม โรงงานไม่ติดตั้งตะแกรงกันหนูมาให้ติดตั้งมานะครับติดตั้งมา แต่ว่าที่มันเข้าไปในตู้แอร์ได้เข้ามาในห้องโดยสารได้อาจจะเป็นเพราะว่าหนูมันชุกครับมันเข้ามาทุกวันทุกวันแล้วมันก็แทะแทะแทะตะแกรงพลาสติกครับนี่คือประตูลมครับนี่ให้เห็นจ่าๆครับ ให้เห็นจ่าๆว่าประตูลมมันทำงานยังไงอันนี้คือให้ลมภายนอกเข้าอันนี้คือลมภายในหมุนเวียนครับ นี่เป็นประตูลมของแอร์ manual อันนี้คือให้ลมภายนอกเข้ามา อันนี้คือให้ลม ภายในหมุนเวียนภายในห้องโดยสาร นี่ครับหลักการทำงานของประตูลมครับผม ลมมันจะเข้ามามันก็จะถูก ถูกพัดลมแอร์ ดูดแล้วก็เป่าไปผ่านคอยล์เย็นครับ ผ่านคอยล์เย็นแล้วก็จะเป่ามาตามท่อส่งลมแอร์ตรงบริเวณคอนโซลด้านหน้าครับ อันนี้คันนี้หนูเข้านะครับหนูเข้าเนี่ยครับ สังเกตดูฟองน้ำครับฟองน้ำมีรอยหนูแทะครับผม ฟองน้ำมีรอยหนูแทะ แต่หนูมันเข้าไปในตู้แอร์ไม่ได้ครับ เนื่องจากว่ามันติดอยู่ที่ตะแกรงครับผม ตะแกรงกันหนูที่ติดมาจากโรงงานครับนะคือรอยหนูแทะฟองน้ำอยู่ครับ แต่มันเข้าไปในตู้แอร์ไม่ได้ เนื่องจากว่ามันติดตะแกรงกันหนูอยู่ เนี่ยครับ ให้ดูถอดมาให้เห็นจัดๆครับผม ว่าเขาติดตะแกรงกันหนูมาแล้วครับผม ไอ้ตรงฟองน้ำนี่ครับ จะไปประกบชิดกับนี่ครับ รู รูอากาศที่จะไปเชื่อมต่อกับภายนอก ตัวรถครับผม